ไม่ได้ ซีเรียสอยู่แล้วเรื่องนี้นะคะ สมัยก่อนเนี่ยจะมีรถรถ รถตู้รถ รถรถตู้คันคันที่โดนชนเนาะรถตู้คันที่โดนชนอย่างเงี้ยจะมีเก้าอี้เก้าอี้ที่บอสนั่งประจำอย่างเงี้ย <coughs> เวลาวันวันไหนที่บอสไม่อยู่อย่างเงี้ยถ้าเดี๋ยวไปเนาะ บอสไม่อยู่อย่างเงี้ยถ้าเดี๋ยวไปบนรถตู้คันนั้นพี่เดี๋ยวไปนั่งพี่เดี๋ยวไปนั่งตรงที่บอสพี่เดี๋ยวไปนั่งอ่ะ เป็นอย่างคือว่าไปนั่งคือ สังเกตแล้วนะว่า บอสเขาไม่ได้ซีเรียสเลยนะว่าใครว่าอันนี้เก้าอี้ฉันฉันจะ ต้องเป็นฉันคนเดียวเท่านั้นที่นั่งคนอื่นนั่งไม่ได้เลยไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยคือถ้ามันจำเป็นหรือถ้ามันถ้ามันจะต้องนั่งก็นั่งไปเลยไม่ไม่ได้ว่าบอสไม่ได้ว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่แค่เป็นมารยาทปกติคือรักษาความสะอาด นั่งมอมอแม่แม่อย่าไปแกะอย่าไปเกาเก้าอี้ซะมาละ บอสน่ารักอืมแต่แต่แต่เด็กก็จะก็จะกลัวก็จะเกรงนิดนึงอะไรเงี้ยแต่แต่เดี๋ยวก็แอบคิดนะตอนแรกว่าเออถ้าเข้าไปนั่งเรา ตอนตอนที่เข้ามาใหม่ๆที่แบบเรายังไม่รู้จัก เอฟ ซี ยังไม่รู้จักกันนี้เนาะกลัวกลัวเขามองว่าเอ้าทำไมต้องไปนั่งที่นั้นล่ะไม่เหมาะสมเลยเนี่ยก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าหลังจากที่เราสังเกตแล้วดูบริบทบอสแล้วหรืออะไรต่างๆแล้วก็ เขาก็ไม่ได้ถือเนื้อถือตัวอย่างประมาณ <laughs> เขาเพิ่นไม่ได้ถือตัวถืออย่างประมาณนั้นคือคือถ้ามันจำเป็นถ้ามันมันมันเป็นต้องนั่งอย่างเงี้ย